สวัสดีนะครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆเย็นวันนี้จะมาดูกันนะครับว่า เราจะมาเช็ค เจ้านำโชคกัน หลังจากไม่ได้ดูนานนะครับ จะมาเช็คเจ้านำโชคกัน ก่อนจะลุยงานต่อพรุ่งนี้ครับ วันนี้เราจะดูอะไรบ้างวันนี้ วันนี้จะขยับกันชนออกมานะครับ ลองกันชนออกมาหน่อย มันติดเวลายกหัวแล้วมันติดนะครับ ติดกันชนเนี่ย สภาพไม่ได้ล้างเลยแตก โอ้ แตกแล้วครับ เจอดินยุบแล้วแตกเลย เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ ซื้อมาเก็บไว้เยอะ
นี่ ตรงนี้นี่ รั่วแล้วนี่
ลัดเข้ามานี่ยังอยู่
ไอมันขึ้นนี่
ตรงนี้จะทำไงไม่รู้ปะแล้วก็แล้วเนี่ย
ปกติงวดก่อนเห็นไหมนี่ตามนี่อ่ะ
ออก นะ
ตามนี่อ่ะ เต็ม อันนี้ถังน้ำมันมันซึมนะ งวดก่อนนะมัน มัน มันดินมันเกาะเต็มนี่แหละ ดินเปียกๆ แล้วเราก็เลยสงสัยนะว่าน้ำมันมันซึมรู้สึกว่ามัน มัน มันกินน้ำมัน ก็เลยสังเกตดูมัน มันซึมเต็ม พอทีนี้เรา เราปะไปแล้วส่วนหนึ่งน้ำมันมันก็ มันก็ประหยัดน้ำมันขึ้นมา แล้วแต่เนี่ยยังมีซึมอยู่เนี่ย มีซึมอยู่ เราเดี๋ยวจะล้างแล้วจะปะอีก เนี่ยตรงนี้ก็น่าจะใช่ รถต้องดูแลต้องเช็คทุกวันนะ เพราะว่ารถเก่าแล้วเนาะ มันก็ธรรมดารถ ใช้งานหนัก ก็ต้องดูแลทนุถนอมเขาหน่อย ให้เขาอยู่กับเรานานๆ ยังใช้ทำมาหากินอีกนาน เนี่ยซึมแน่นอนแหละเนี่ย งวดก่อนมันเต็มนี่เลยนะ ที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย จะบอกว่าเขาเติมน้ำมันหกมันก็ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่แล้วล่ะ เราทำความสะอาดก่อน
โอ้น้ำมันออกเลย
แล้วค่อยลงน้ำยา เออ เดี๋ยวดูนี่
นี่ น้ำมันออกเลย
อืมนะเห็นเห็นเลย
เออ
เนี่ย
เดี๋ยวระวังนะไม่ได้ไปเปลี่ยน เสื้อทำงานมา
เปลี่ยนเสื้อเปื้อนมันก็เปื้อนหมด อืม เนี่ย เนี่ยสาเหตุหนึ่งที่ว่า น้ำมันมันกินน้ำมัน รู้สึกว่ามันกินน้ำมัน เนี่ยเป่าออกน้ำมันมันกระเด็นเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ย น้ำมันกระเด็นออกมาเลยอะ แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ทำให้เราหาจุด จุดที่ว่ามันนั่นง่าย
นี่ นี่แหละนี่แหละนี่แหละลุมนี่แหละเนี่ยลุมหนึ่ง นะ ไม่สะอาดต้องเอาน้ำฉีดล้างว่า
ต้องต้องเอาน้ำล้างด้วย
มันมันข้ามมันมันจะไม่อยู่
อันนี้มันยังใช่ เพราะว่ามันเวลาเราติดไปมันก็ไม่อยู่อีกเหมือนเดิมแหละ
นี่ว่าที่หนึ่ง ใต้นี่บอก
ไม่ใช่ป่าแล้วบ่แถวนี้
ป่ามีอยู่ประมาณ เหลือน้อย ประมาณยามันมันเหลือน้อยแล้ว มันจะรีดบางๆหมดแล้วลม ของเรามันทำใหม่แต่ทำนานคน มันมันใช้คลิปหนึ่งมันต้องดูประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันถึงจะลงให้ เป็นการดูครั้งหนึ่ง รั่วตรงไหนไม่รู้
แล้วก็ตรงที่ซึมเลยนั่นแหละ
ปล่อยออกรถไม่ไหลไม่เยอะหรอกไหลทางนี้ละ หาแต่กระรอนไหนมาใส่ทางนี้อีกแค่เผื่อเต็มนี่
งานหยาบเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเหม็นเดี๋ยวเมาอีก ไกลเมื่อกี้อยู่ไหนไม่รู้ว่ะ โอ้ยเดี๋ยวเหนื่อยใจ เอาละเจอรูรั่วหลายรูนะครับ เนี่ยครับมันผุ รูสนิมนิดเดียวเองครับ เอากระดาษทรายขัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดแล้ว มีรูหนึ่ง นี่ครับรั่วหนึ่ง แล้วก็น่าจะเป็นจุดนี้สอง ที่เห็นฝุ่นเป็นคราบน้ำมัน แล้วก็มีรูนั่นรั่วใหญ่เลยครับ แกะออกขัดออกรั่วใหญ่เลย นี่ครับ ถังมันเก่าแล้วครับ ซึมเยอะเลย อ่ะเดี๋ยว ผ้าซับขัด แค่ออก โอ้ ถังจะนำโชค หรือว่ายับเยิน เช็ดออกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้กระดาษทรายขัดครับ ขัดออกให้เรียบ แล้วก็จะเอากาวซีเมนต์ปะนะครับ เดี๋ยวขอขัดแป๊บนึงครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู ปรับถังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกำลังเจ้านำโชคกัน ไม่ได้ล้างครับ ขีดขีดดินขีดฝุ่นออกให้สะอาดนะครับ เรามาลองดูครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั๊มซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ